ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อาการของ ของตัวเนี้ย แต่ไม่กระพริบ แต่ว่า มันขีดมันหายบ้างอะไรหายบ้าง เนื่องจาก อันนี้ อันนี้ผมได้สั่งซื้อมาใหม่ แต่ผมเปลี่ยนแล้ว มันขาด ซึ่งมัน ขาดบ้าง ติดบ้าง เลขมาไม่ครบบ้างอะไรเงี้ย ก็คือตัวนี้ ตัวหนึ่งมันอยู่ที่ สองร้อยกว่าบาท แต่หาซื้อ พวกใน Shopee อะไรเงี้ย ก็นี่ผมเปลี่ยนเสร็จแล้ว มันทำคนเดียวก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดู เพราะว่ามัน มันไม่สะดวก แล้วมันก็ จับนู่นจับนี่ด้วย หน้าตามันก็จะเป็นลักษณะนี้ อันนี้อันเก่ามัน อันนี้มันก็ติดแต่ว่ามัน มันขาดไง ขาด ขาดขีด ขีดเนี่ย มันขาดหายไป แต่อันนี้ครบแล้ว กลับมาครบแล้ว พอกด กด เนี่ย เลข เลข เลขมากลับมาเหมือนเดิมแล้ว แนะนำให้เปลี่ยนตัวนี้นะครับ